เอ้า สวัสดี อยู่ผมฟุก วันนี้จะมีตัวช่วยทำให้คุณทำงาน เพลินไประหว่างการทำงานของคุณ โดยไม่รู้อะไรเลย ตัวช่วยที่ผมทำงานคือของกิน มาดูกันว่าของกินที่ผมนำมาช่วยในการทำงานของคุณ ให้มีสมาธิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เกิดอันตราย ไปดูกันเลย วันนี้ก็จะมาเสนออาหารในเซเว่นที่ช่วยทำให้คุณง่ายขึ้นในการทำงาน มาดูของที่ผมแนะนำกัน ในงบที่ผมนำมาแค่นี้คือสองร้อยห้าสิบ มาของกินระดับแรกเลย ก็คือของกินราคาถูกที่ผมจะแนะนำให้คุณที่กินง่ายหาง่าย ทั่วไปคุณก็กินได้ นี่ไง ไอตัวเนี้ย บ๊วยอบบ๊วย บ๊วยอบบ๊วย มันคือของกินราคาถูก หาได้กินทั่วไป มากินกันเลย บ๊วยอบบ๊วย อ่าว่าซื้อมาสามรสอยู่ แต่ตอนนั้นตอนไปซื้อของเซเว่นว่าจะซื้อมาสามรสเห็นสามสี่รสเนี่ย แต่เงินไม่พอต้องซื้อมาแค่กล่องเดียวกล่องเดียวก็เหมือนกันแหละมันยี่ห้อเดียวกัน อ่ะอืมมันช่วยคุณกินระหว่างทำงานได้เพราะมันกระทัดรัดพกพาง่ายหยิบมายิบกินให้ทำพลังงานน้ำตาล มาแล้ว ก็คือซีเรียล คือสรรพคุณของซีเรียลคือมีโปรตีนเนี่ยนี่อันนี้ซีเรียลแบบถั่วเน้นถั่วเลย ให้ทั้งพลังงานและกินง่าย ราคาก็ไม่กี่บาทพอกินแค่อันเดียวอ่ะพลังงานคุณอยู่นานยันเช้าเลย ยันเช้าเลยอืมอร่อยด้วยเนี่ยนมเนี่ยเนี่ยมันติดฟันเว้ยกินกับนมได้เลยตอนเช้าคุณสามารถตื่นแต่เช้ามากินนี้เลยกับนมไปทำงานได้ แต่ถ้าใจดีแนะนำกินไข่ด้วยสองฟอง ส่วนผสมของไข่มีเยอะกว่านะงักของอ่ะก็คือนม อืม นี่ได้แล้ว อันนี้ ไม่รู้มีสาระไหมมันก็เหมือนนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เดินไปเซเว่นโอ้ซื้ออะไรดีวะอะไรมีสาระวะ โอ้ดูนู่นดูนี่เฮ้ยสาระเลยสาระอะไรของหวานเน้นๆ หนูได้ตัวนี้มา เห็นเขารีวิวกันน่ากินอ่ะเฮ้ยมันออกนู่นเฮ้ย ไม่ได้ออกนู่นนอกนอกทางไม่ได้แล้วกลับมาใหม่ อันนี้มีให้พลังงานอืมพลังงานเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปกินเถอะอยากกินนะต้องแกะแบบนี้นี่ นี่แกะ ปึ๊บแกะ มีช็อกโกแลตกินง่ายฮะชิ้นเล็กด้วย ไง น้ำตาลในลิ้น แนะนำเลย ถ้าคุณใช้สมองที่เยอะมาก แล้วการน้ำตาลกินชิ้นนี้ชิ้นเดียวอยู่ได้ทั้งวัน หวาน ได้แล้ว ก็คือ คุณต้องทำงานอันตรายคุณต้องมีสมาธิจิตใจอยู่กับที่ ไม่เกิดเกิดเกิดไปที่อื่นอย่างเช่นคุณปีนปีนเสาไฟ คุณต้องมีสมาธิไม่ใช่แบบเห็นรถผ่านรถผ่านสนใจอื่นจิตใจไม่อยู่กับตัวไม่ได้คุณต้องมีตัวช่วยก็คือชา ชาที่หาง่ายๆก็ชานี้แหละไม่ต้องเสียเวลาเดินเซเว่นได้ทุกอย่างครบ จบชานี้ เอาจริงๆเห็นชาหลายชาอยู่ หยิบไปมั่วเฉยเห็นอันดับหนึ่งก็ต้องหยิบไปแล้วเพราะผมมันอันดับหนึ่ง สาระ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  กินนี้ เป็นไงล่ะครับ ชาช่วยให้คุณจิตใจสงบ ไม่เกิดเกิดเกิง วันนี้ผมแค่มากินชาให้พวกคุณดูว่าชานะมันดีจริงทำให้คุณจิตใจจิตใจคุณสงบไม่พูดอะไรมั่วซั่ว วันนี้ชาอร่อย นี่ได้แล้ววันนี้ก็หลังจากชาเรามากินกล้วยกัน กล้วยมันมีส่วนคุณกล้วยมีประโยชน์หลายอย่าง ช่วยพลังงาน สารพัดประโยชน์ถ้าใจเล่าบอกเล่าไม่หมด แต่วันนี้ผมจะกินกล้วยที่มีประโยชน์และช่วยคุณทำงานง่ายขึ้น กล้วยช็อกโกแลต ก็เหมือนขนมแท่งอ่ะ ขนมแท่งใส่ช็อกโกแลตอันนี้เปลี่ยนจากแท่งเป็นช็อกโกแลตดี และผมจะรีวิวรสชาติให้ดูอ่ะ อืม ถ้าจะรีวิวรสชาติมันก็กล้วยอบกล้วยอบแห้งนั่นแหละ แต่ไม่กินช็อกโกแลตไปปลายตรงข้างบนมันปนเบียร์กันถ้าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยแต่กินกล้วยอบแห้งธรรมดาอร่อยกว่า ได้ละ แล้วส่วนอันเนี้ย ระหว่างคุณทำงานทำอะไรต้องมีเคี้ยว จากทฤษฎีของแพทย์เขาว่าเมื่อเราเคี้ยวหมากฝรั่งเคี้ยวอะไรเข้าไป มันจะทำให้เราสงบและความจำดีขึ้น เคี้ยวระหว่างทำงานระหว่างอะไรให้เราจำอะไรได้ง่ายขึ้น ไม่หลงลืม เอาสีแดง อืมสีแดงวิท เอาสีแดงกันเลย รสชาติยังไงไม่รู้อะกินก่อน น้ำแดงอะ รสชาติแปลกๆแท้ สีแดงรสชาติเหมือนน้ำแดงเลยอะ มาสีนี้ ชมพูโอ้ รสชาติแบบฝรั่งเลยมันฝรั่งทั่วไปที่เราเคยกินอะ แย่งของชั้นวางของกล้วยมา <coughs> รสชาติแปลกๆ สีแดงมีสีแดงสองแบบอะแดงเข้มกับแดงธรรมดานะผมกินแดงเข้มไปแล้วรสชาติคล้ายอะไรแต่ไม่รู้อะ เหลืองก็มีเหลืองสองแบบโอ้ยแปลกแฮะ เจ้านี้แปดยี่สิบบาทเอง ขอกินชาระหว่างทางก่อนนะ กระท่อม แช่อิ่ม กระท่อมแช่อิ่ม ว่าจะเอามะม่วงมาอยู่ตอนแรกอะ อยู่แต่ เห็นคนกินมะม่วงบ่อยนะ เลยจะกินกระท่อมที่ไม่ค่อยกินกันหน่อย มะม่วงในเซเว่นบ่อยอะ มากินกระท่อมดีกว่า แต่ผมแนะนำให้กินกระท่อม ฉีกสิครับทีนี้ กระท่อมครับกินกระท่อมกัน สดชื่น กินผลไม้ช่วยคุณสดชื่น มีพลังงานสู้วันต่อไป ระหว่างคุณทำงานคุณต้องดูแลช่องฟันคุณกินอะไรมาบ้างล่ะ คุณกินอะไรมาบ้าง กินขนมกินเค้ก คุณต้องเคี้ยวเลย และผมขอแนะนำนี่ หมากฝรั่งช่วยบำรุงฟันของคุณไม่ให้ฟันคุณเสียมากกว่านี้ ฟันจะเสียได้ไงล่ะมันอยู่ในปากกู การทำงานก็ช่วยให้คุณมีสมาธิได้ไง ชึบครับ หลังจากน้ำหายไปนานมาเจอน้ำต่อเลย น้ำเนี้ย ผมขอแนะนำอย่างดีเลยตัวประเสริฐอย่างดีเลยระหว่างคุณทำงานคุณเล่นคอม ที่ใช้สายตาเยอะ จิตใจคุณต้องส่อง มีสมาธิกับตาส่องอย่าผิดพลาดเชื่อม ปวดตา ผมขอแนะนำตัวนี้เลย อืม ความอร่อย คุณสงสัยว่ามันจะอร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวผมกินให้ดู อร่อยมากเลย มันเป็นมะเขือเทศผสมผลไม้ กินใส่น้ำแข็งเนี่ยสดชื่นสดชื่นสายตาดีขึ้น ผมชอบกินจริงนะ ของแท้เลย ระหว่างคุณทำงานคอม ที่ต้องอยู่หน้าคอมเบาๆ คุณต้องหาอะไรขบเคี้ยวใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำตัวนี้ กินง่าย เก็บง่าย เนี่ยแผ่นนี่ มันทั่วไปนี่ แต่ส่วนราคาแรงใช้เล่นนะ ห้าห้า ห้าสิบห้าบาทห่อเนี้ย ห้าสิบห้าบาทอะแรงใช้เล่นนะนี่ มีกี่ชิ้นหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชิ้น โอ้ เท่าสายหน้าตาผมนี่ ตาที่สามเนี่ยงะ งะ ถามว่าอร่อยไหม มันก็ได้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียด อร่อย ไป คือถั่วยังไงล่ะ ถั่วมีประโยชน์อยู่แล้วแล้วกินเล่นง่าย ไม่ต้องกินแค่ตอนเช้าถูกกว่านี้ อย่าถามว่าสาระไหม ไม่มีสาระ ระหว่างไปเซเว่นก็ หยิบไปหยิบไปโอ้ ถั่ว มันถั่วอะไรอ่ะ อัลมอนด์ว่ะ อืม มันจัดจ้าน โซเดียมเน้นๆโซเดียมเน้นๆ เป็นถั่วอัลมอนด์เลยผม เผ็ดอะ กาบูไก่เมิน คงพี่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย แต่อร่อยกินมาทั้งหมด ถ้าจะให้เนียนตัวไหน ดีสุดคุ้มสุด ตัวนี้ ตัวนี้เลย คุ้มสุด ให้พลังงาน ให้น้ำตาล อร่อยด้วย ตัวนี้มันอร่อยสุดเลยอะหมดเกลี้ยงแล้ว ตัวไหนให้คุณค่าคุณมากสุด ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยให้คุณค่าคุณได้เยอะที่สุด ช่วยบำรุงฟัน ช่วยบำรุงฟัน เคี้ยวมีสมาธิระหว่างทำงาน ช่วยจดจำงานได้ดี ตัวเนี้ยประโยชน์ดี ตัวไหนช่วยคุณจุดชีดจุดชีด นี่ กระท่อม ช่วยคุณสดชื่น แบบอ๋อสมองเกิดกระเจิง ไม่ใช่เว้ย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ